เอา
ก็ฟันนั่นสั้นหลาน
งวดได้
จ้ะ
แต่ว่าหั่น
50ที่ว่าเขียนใส่ฝ่ามือแดงๆน่ะเนาะแม่ยายตรงกันแหม่งวดตะปีกายนี่แหม่ตะปี
เงินเหรียญแดงจึ้งเครื่องไง
จ้ะ
กายนี่เนาะแม่
เหรียญห้า
ค่ะ
เมื่อแต่ต้นปีเพิ่นบอกเมื่อที่ได้อันค่ะเออนั่นล่ะ
กลางปีต้นปีก็ถือกลางปีก็ถือเขา
ฝันได้ตัว
คุณ
ก็ถือทุกงวดเลย
เดียวกันอีกเรามาสอนสู่ฟัง
แล้วเจอตัวแล้วหาตัวยากขนาดคนฝันแม่น
ใจดิ
อ่ะกระช่างมันแห้งแล้วล่ะ สวัสดีค่ะคุณยายทองดีครับวันนี้ได้แล้ววะติ
ได้เหรอ
เมื่อบาทนี่พี่น้องงวดวันที่30ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
บอกบ่ใหญ่นี่เล็กน้อยบอก
ฝันบอกคุณยายให้ถามแน่เลขที่ถูกทุกวันได้เลขมาแต่ใสจ้ะ
ก็ฟันนั่งที่เราก็ซื้อ
ฝันแล้วก็ตีเอาแม่น
ฝันเอาบ่
ฟันเราก็ตีว่าหันตีว่าได้ซื้อดอก
ตีเอา
ได้อยู่มันได้สองโตนบ่ได้สามไหม
ว่า
ฟันมังหัน
งวดนึงหันฝันก็ติกันเลยกับแม่ยายเนาะ
ฟันอันเดียวกันเลยตีเอาว่าเป็นสาม
ฝันอันเดียวกันเลย
ก็เลยต้องมาหากันมัดสอนความฝันสู่กัน
โตน
แม่น
ฟังแม่นบ่
เรามาถามมาหาถาม ฝันอันว่าจังไดยายก็ว่าฝันปตีแล้วตรงกันเลย
นั่น
งวดบางนึงหันได้สามตัวนี่แต่ว่าอันบ่เอาศูนย์ใส่
เขาบ่เป็นเนาะมึงเนี่ยรู้จักศูนย์เราใช้แล้วแต่มันนั่ง
บ่เอาศูนย์ใส่
สามบัดนี้ก็เลยไปนอนคิดอยู่ห้วย มันสิบ่มีสามบ่บ้านสามหลังอะไรต่างก็เลยซื้อก็เลยได้นะ
นั่น
เอาก่อนเราเรื่องกระถือทั้งบนทั้งล่างนี่ล่ะเนาะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่
อันเรากระถือทั้งบนทั้งล่าง
บ่ยาย ถือบนล่างคุณหมอ ถือทั้ง14ทั้ง93
งวดนี้เล็กน้อยบอก
อันนี้ก็ถือทั้งสองกัน
แต่ว่า
เจ้าน่ะ
แม่นแต่ว่าไม่ได้ซื้อหลายบ่มีทุนหลาย
มันสิบอก มันสิบอกอีหลีคือมันสิตัวเฮาก็บ่รู้ว่า
เอามาเว้าเรียงงวด
มันบอก
วันที่30สิฮอดนี่ยาย
มันก็บอกหลายตัวแท้งวดนี่
บอกว่าจังได
มันบอกว่าอัน20แล้วก็10แล้วก็80นี่แหละ
โอ
เล็ก้น้อยผู้ชาย
มันบ่หลายโตดอกซ้ำนั่นสามโต
เขาบอกเป็นตัว
เฮาสิตีใส่กันบ่เป็นนะ
นึง
บอกเป็นตัวเลย
บอกเป็นโตเลยบ่รู้จักเลยแต่บอกเป็นโต
อันนี้คันบ่เป็นโตเป็นผีหัวหล่อนเด้
เอาบ่ได้ตียากดิล่ะ
นั่นย่านผีหัวหล่อน
บอก
ถ้าเป็นโตงวดออก50บ่มีคนเดกระดาษมาให้มันบ่อัน
เออฉันเพิ่นเดมาให้ยังสิแม่นโลด
20 บัดนี้
ได้หลายหลายงวดน่ะ
อัน อีก 4-5 มื้อต่อมาฝันว่า
ฝัน
อันผู้ชายไปตึกสะดุ้งมีสองคนสะดุ้งยกธรรมดาเฮานี่ล่ะ บัดนี้อันไปยืนเบิ่งอยู่บัดนี้ผู้นั้นพนักตายอันพันป่าเต็มสะดุ้งมีแต่ตัวทอพี่
จ้ะ
บัดนี้เพิ่นสิไปซ่อนเอาสะดุ้งหุบเอาป่าเพิ่นลดจมลงจมลงเลยเอิ้นผู้ชายผู้จุฝุ่นมาเอา มาเอาแล้วแม่แล้วจมน้ำลงเห็นแต่ผมฟูแล้วตายแล้วป่าเนี่ยว่าซั่นซัวมาตายแล้ว บัดนี้ตีที่บันเจ้าของ ป่าเป็นแปด ผู้ชายนั่น ตายน้ำน่ะมันต้องเป็นศูนย์ว่าซั่น บัดนี้ผู้ชายเป็นห้าว่าซั่นยายนี่บอกว่าเป็นหกก็บ่เอาน้ำเพิ่นดิ ตี 50ถือทั้งบนถือทั้งล่างอยู่ในอันเดียวกัน
โอ้
ซื้อ
ทั้งสามโตแม่งวดนั้นบางหนึ่งหั่น
ทั้ง 50 60
อืม
งวดก่อน
นั่นแหล้ว
ติ
บางเพิ่นเอาเงิน
อืม ก็ถือเนี่ย 50
แดงเติบมาใส่ของมือให้
ค่ะ
ตีเอา
บ้านนี้ก็ เห็นอัน8008อีกคืนนั่นนี่โอ้กูได้บุญได้ล่างตัวหนึ่งอะ
ป้าได้เท่าใดหลังงวดนั้นว่าได้หลายที่สุด
แล้วได้ทั้งบนทั้งล่าง
สองบ่ได้หลายหรอกแม่เข้าใจบ่แน่ได้ 25,000
แล้วซื้อลอตเตอรี่นำดิ
อืม
แล้วได้ลอตเตอรี่นำ
ได้ลอตเตอรี่มั้ง
งวดวังพานได้เท่าใดก็ยาย
บางพันนี่ละเว้ากันโอ้ยงวดบางหันได้เท่าไหร่บ่ได้หมื่นเดียวนึง
บ่ แล้วได้ 10,000
อืมเนี่ยได้ทุกงวดอยู่ตัวสั่น
ได้อยู่มั้ง
อันนี้
เอาบัดนี้มาเว้างวดนี้สิซื้อตัวใดจ้ายายมักตัวใดในใจที่สุดเดียวนี่
เขาก็ไม่รู้เขาก็ซื้อลอตเตอรี่อัน80
ซื้อ80ไว้แล้วอืม
บอกข่อยหลายโตพุ่นน้อยเล็กน้อยพุ่นน้อยๆนึง แล้วว่า80แล้วก็อัน10แล้วก็อัน20แล้วว่า เท่านี้ละเอาแต่มันหวานก็ไปเลยนะ
โอ้
บ่หลายโตดอก
บ่หลายดอกคุณยาย
ซ้ำนี่สามโตสามคู่หนึ่งเนาะ
แต่ว่าคุณยายเคยฝันว่ามีผู้มาบอกเป็นตัวจังซี่นี้ มันแม่นบ่
พี่หัวหลอนเด้อันนี้
ของเขามาบอกเป็นตัวว่าใครแม่นก็ยังย่ายนั่นมาบอกเอาลงบ่เป็น
บ่ได้ พี่หัวหลอน
อ๋อจ้ะ คันได้เป็นตัวนี่บ่ค่อยแม่นคันตีเอา
ฉันเพิ่นเอา เพิ่นบ่เห็นตัวเพิ่นนี่เพิ่นเอาเงินเอาหยังมาใส่มือให้แดงครึ่งครึ่งม้วนม้วนนี่แม่นโลดบานมึงโลด
เอามันยังหลายมืออยู่เฮาสิได้ฝันอีกอยู่เพิ่นสิมาบอกอีกดอก บัดนี้แม่ตื้อนี่ฝันเราไปบัดนี้
ฝันแล้วบ่เคยเกิดมาในชีวิตบ่ท่านเคยฝันแบบนี้จักเที่ย
เอาฝันว่าจังไดบาดนี่
ฝันว่า ผู้ชายสองคนมายืนพ่อใหญ่นี่แล้วซื้อลอตเตอรี่มาให้เบิ่งมันมา ว่าเนียน เอามาเบิ่งบัดนี้ผู้นี้เลยว่าเบิ่งนำกัน ว่ามันบ่ออกดอกว่าซั่นพ่อใหญ่นี่ว่าบ่ทันเฒ่าดอก บัดดูแล้วซื้อมา ออกเอาซั่นแล้วว่า
อืม
เถียงกันนี่สิ
แล้วว่าบัดนี้เลขน่ะบ่เคยฝันจ้าเที่ยเกิดมาจังซี่ อันในลอตเตอรี่น่ะ722227
บ่มีถามหาแล้วบ่มี
22227
722227
22ให้ชี้ตัวโลดอยู่กลาง
7อยู่ท้ายกับ 7อยู่ หัว
บุ้ยรางวัลที่หนึ่ง
สี่ตัวนั่นเป็นเลขสองหมด
มันก็7 2 2 2 2 7
เราสู่แม่นี่ฟังตั้งแต่พุ่น
บ่มี
ฝันแต่ตองวดพุ่นบ่
หาแล้ว
บ่ฝันมันขึ้นบ้าน
บ่มีหาแล้วบ่มี
ฝันว่า
จื้อได้ครับจื้อได้แน่
ปั๊บเลขหกตัวเลยเนาะยายเนาะ
แม่นลอตเตอรี่เพิ่นซื้อมา
รางวัลที่หนึ่งเลย
บัดนี้เพิ่นถามว่าตัวสีแดงบ่ตัวธรรมดา
722227
227
ยกกลางมีสองสี่ตัว
แม่น7อยู่ท้ายสองค่ะ
ท่านฝันว่าเขาบอกท่านสิบ่
อ่า
บัดนี้คันเป็นโตคัน
มั่นใจเป็นไหนวะ
อืม
เป็นแบบนี้คันบ่ได้ตีเอานี่ มันสิบ่แม่น
นั่นน่ะ
ย่านว่าจังซี่
ย่าน ทั้งย่านเพิ่นมาหลอน
แม่นคันเป็นโตเคยเป็นผีหัวหลอน
นั่นเพิ่นมาหลอนมากิน
แต่ว่าคันตีเอาถูกเบิดเด้
อืม
แม่นหมดเลยดิ
อืม จ้ะ
แต่ว่าคันอันนี้เว้ากับหมู่เพิ่นอยู่ ก็เป็นโตที่ย่านผีหัวหลอนบ่ว่าซั่น
อืม
อืม
แต่20อันเพิ่นเขียนมาให้งวดหาออก50บ่ซื้อจักบาท
โอ้
เพราะเขาบอกกันนั้นมันแน่นอนเลยเขาบอก
แม่น
จ้ะ ป้าด
ผู้อื่นบ่ได้ซื้อน้ำผู้อื่นดอกเลขถือกับฝันฝันถือ
ชื่อเรียกเจ้าของ
เต้
ฉันฝันว่าเขาบอกจังสิมันอยากหลอน
แล้ว
อืม
<laughs> ปกติว่า
วางต้นปีถือ8งวดเลี่ยนกัน
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้งวดที่เก้ากับที่10เลขปิดมันพันออกตรงโตปิดมันเลยบ่ถือ
เจ้าสิเสียว่าก็ถึงมานี่ปีกว่าแล้วเด้
โอ้ยอัน
สุงวดสุงวดโอ้ 2 ปีกว่าแล้วต้อง
ปาด
นี้ก็ถือมา2
ถึง
ปาด
ปี แล้ว
อีหลีดิข่อยบ่แม่นข่อยตัวดิ
2 ปีกว่าคือกัน
บ่หลายก็น้อยบ่น้อยก็หลายอยู่นั่นล่ะถือคือตลอดจัง
แม่น
ได้ทุกงวดละติ
ซั่น ให้ทุกงวดบ่ตัว
อันนี้ก็ได้สุงวดดิ
อืม
อืม
บางวดหนึ่ง
ป้า
บ่ถือ
อืม
ก็มีแต่ว่าถือมา8งวดตอนวัดบุรพาด้านดังๆนั่น
จ้ะ
ตีในขันน้ำมนต์ก็ถือ3โตตรงพุ่น
ฮะ
ไปเบิ่งในขันน้ำมันไม่ย่ายเหี่ยวสมบูรณ์เพิ่นมาถือดิโตตีเอาโตพถือมัน
ค่ะ
เป็นน้ำดวงให้ดวงมัน
ดวง ดวงเนาะ
มานี่ งวดนี่มันสิเป็นยังไงสันนี่เฮาสิซื้อท้ายมัน72มันมีอยู่เลขนี่
มีอยู่ถึง72
นั่นแหละ มีอยู่ที่เนาะ
27ก็มี
แม่นนั่นแหละแต่ว่าคันเป็นโตสีบ่มั่นใจ
บ่เขาก็คิดว่า
เอาเจ็ดหน้าเจ็ดหลัง
ถ้าเป็นฝัน
แม่เตือนี่ฟันได้รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ722 227บาทนี้คุณแม่ท้องดีนี่
แม่น
80 10 20เอ้าที่หัวหลอนที่มาหลอนกูว่าคือหลายตัวเลย
นี่ <laughs> บ่หลายย่ายบ่หลาย
สามคู่
แม่นบ่
สื่อล่องเบิง
หนึ่ง
บอกอีหลีนี่น้อยๆนึงยังได้ค่อยบอกก็ได้กินไง
เด็กน้อย เด็กน้อยนี่แม่นคนหรือแม่นผี
เรื่องน้อยพันเสียผ้าบ่นุ่งดิ
แม่นกุมารบ่ยาย
จักแล้วเพราะมันกูม่านข่อยอยู่เนี่ยมันเคยบอกเลยเลย
นั่น ยายมีกุมารบ่อยู่บ้าน
นี่กู
นั่น
แม่น
ที่มันข่อยว่า
แต่ว่าอันนี้บ่มีดอก บ่ได้มี
เอาน้ำแดงให้มันกินมันถึงมันบอกว่าเขาไม่กิน
นั่น
ก็ให้กินนะ
กุมารมาบอกคุณยาย
เพิ่นต้องให้กินน้ำแดงนี่กุมาร
กุมารคุณยายนั่นล่ะหันน่ะ
แม่นเสียผ้าบ่นุ่งไหม
พาดคุณยายซื้อเสียพายเพิ่นแน่
ที่ซื้อให้อยู่
กับอันน้ำแดง
โอ้มันก็มันถึงมาบอกมันได้ยินว่าที่ซื้อเสียผ้านุ่งปีใหม่วางที่เมีย
ว่า
นั่นยายเคยเว้าบ่
ซื้อก่อนปีใหม่รวด
เออ
ยายเคยสัญญาเว้าไว้บ่
เว้าไว้เว้าไปตามภาษานี่แล้ว
ก็เว้าไปสลัด
โอ้เว้าปากเว้าในใจจมไปนั่นละติ
มันอันนั้นมันอันนั้นมันเต้นมันดีดูไร มึงดื้อพ่อกูบ่ซื้อดอกเสียผ้าไม่ให้ปีใหม่กับบ่ดื้อ
โอ
ว่าดีมาบอกเลขคนเป็นหยังไง
้ ติ
มันก็มาบอกกันจักมันสิร้อน <laughs> สิหยังแล้ว
อันนี้บ่มีดอกกุมารทองนะตะวัน
นั่น อืม
ลูกเป็น คำชะโนดได้2 ปีแล้ว ปีที่3ปีนี้เห็นบ่ เขาเพิ่นเอาบายศรีไปทำพิธีแล้วเพิ่นเลยว่าผู้ใดอยากเอาไปบูชาเฮียนก็เอาไปว่าซั่น บัดนี้ลูกเลยเอามาเขาเลยบอกไปกรุงเทพนำเขาเลยเอาไว้ให้แม่ตาพุ่นมาถือตลอด
แต่ว่าใหญ่
ถือเลขนะ
ผู้นึงเป็นอ้ายผู้นึงเป็นน้อง
บายศรีที่เป็นพญานาคที่อยู่ข้านนั่นแหม
บ่ทอกันดิ มีอ้ายมีน้อง
บ่ มีสองกุมารบ่ยาย
สองกุมาร
ไอ้ไข่บ่
นุ่งแต่ส่งเสียบ่มีเอาคือบ่นุ่งเสียบ่มีเสียนุ่งไว้นะมึงกูบ่ทานเขาเลย อันคิดว่าบ่ปาก
อืม
แต่ว่าหันให้อยู่เรื่อยๆอยู่หัน
จ้ะ
ให้แบบว่า เอาเงินมาถิ่มใส่มือห้องสี่เหรียญ แดงๆที่ถือว่า50ว่ะ
จ้ะ
เอ้าก็จะออกรู้แต่50ก็ออกแล้ว
อืม
ออกอีหลีวันนี้ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อเอ้า
อ๋อ
อีแสงว่าเอ้าเจ้าบอกเขาซื้อคนละบ่สั่นครับเจ้าซื้อคือได้
อืม
อัน50นี่ถือสุเทียอ
อืม
ถือสุเทีย
อกงวดนั่นก็ถือ
จ้ะ
05ก็ถือ
เอา
แม่น
50
บาดนี้
งวดนั่นก็ถือ
ก็ถือ
สิเขียนตัวเลขขึ้นหน้าจอให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อนบาดนี้ อ่า
จังสิกลับเอาแต่ว่าตัวนี้อยากสีแดงๆจังน้อยอยู่
แม่นบ่
80
80นี่
แต่มันบ่ตัว
แดงจึ่งครึ่ง คัน
แต่มันบ่ตัวเฮา
คันมันบ่ตัว
ตัวเก่าของข่อยบ่เว้าอีหยังให้คนฟังมันสิออกโลด
เต้
มันเป็นจังซั่นน่ะที่ก่อนแต่ยายยามอยากได้นำแล้วยังบ่ได้จักเที่ย
จ้ะ
ดวงเพิ่นบ่มีเพิ่นบ่ซื้อนำเพิ่นบ่มักนะ
มันคือเมิดเถอะล่ะ
นี่เพิ่นซื้อนำก็บ่เข้ามันต้องไปเข้าตัวใหม่อีกไง ฟังเป็นบ่
ตามจนเจอพี่น้องเอ้ยตามจนเจอแล้วก็เลยมาพากันเว้าความฝันสู่กันฟังอยู่นี่ล่ะ คุณยายตื้อกับคุณยายท่องดีถูกเลขทุกงวดถูกมา2 ปีแล้วว่าสั้นว่า แต่ว่าก็บ่ได้หลายดอก
2ปี ก็บ่ได้หลายดอก
งวดละ 2-3 หมื่นนี่ล่ะพี่น้อง
ได้บ้างนี่ละ
ค่ะได้บ้างนี่ล่ะ
ใจบ่ใหญ่เนาะ
ใจพ่อใหญ่ เอานี่ก็คือฝันแล้วฝันว่าเด็กน้อยมาบอกบดใส่เสื้อผ้า
เล็กน้อยเสื้อผ้าบ่ใส่
บอก10 20 80บาทนี้ยายตือฝันได้รางวัลที่หนึ่งผุนนาบาทนี่
เอาไปซื้อ
เป็นได้เท่านี้เนาะยายเนาะ72กับ22เท่านี้722 227 ว่าสั่น
มันบ่มีเฮาก็ซื้อ 27
บ่เคยฝันจักเทียครั้งแรก
เกิดมาบ่เคยฝันจังซี่เที่ย
ที่ ปาดโท
คนไปหาบ่หมบ่มีเนี่ย
ไปหาบ่เห็นเลย เลขจังสิ
มีแต่ 2772
บ่ได้ไปหาดินี่เจ้าของบ่ไปหาเลย
บ่ข้อยไปธนาคารก็เลยบ่
ถ้าเราเขาไปหาแล้วเพราะว่า จักมันคือจังไดก็เลยบ่ทันหาลอตเตอรี่คันมันไปหาก็สิ
มันสิมีบ่แบบนี้นะมันสิมีบ่ล่ะ
บ่มันอยู่ใกล้นะ บ่มีดอกข้อยยังสิไปธนาคารอยู่
เอาแต่ท้ายจะก็ได้ยาย
บ่
นี่เอาตั้งแต่ 227นะจ้าว่าแต่มี
เอาตัวนี้เนาะ
จะซื้อบ่
ทั้งหน้าตัวใดก็สร้าง
ท่านได้ซื้อแล้วก็ยังว่าไปธนาคารซื้อ
ทั้งหน้าตัวใดก็สร้าง
อันนั้นนะสิซื้อใต้ดินเอาไหมก็สิว่า
เอา 227เลย บ่เคยฝันจักเทียจนป่านนี้ เอาทวนความฝันใหม่อีกเนี่ย
ก็ยังว่าฝันว่า
ชวนให้เราฟังว่า
มีผู้ชายมายืนอยู่ทางนี้ ผู้ชายยืนอยู่ทางนี้ก็เลยยืนเบิ่งน้ำเพิ่นเพิ่นเอามาเดให้เบิ่งเนาะลอตเตอรี่ บัดนี้ผู้ชายคนนี้ก็ท้วงว่า มันบ่ออกดอกว่าซั่นแต่ว่าผู้เราซื้อมาเราก็เลยว่าออกว่าซั่น
เถียงกันติจักสิออกน้ำผู้ใดเนาะ
แม่น
อืม
บัดนี้ไปเบิ่งน้ำเพิ่นก็เป็นตัวนี้722 227พะนะ ป้าเลขสองหลายครับ
สองสองว่า
เอาแต่มันได้เบิดนี่มันถ้ามันถือรางวัลที่หนึ่งอันนี้สิเฮ็ดได้เนาะ
จื้อได้ครับจื้อได้แน่แหม
จ้า
จื้อได้ครับจื้อได้แน่แต่ว่าบ่ได้ไปซื้อบ่ซื้อดอกเพราะว่า สิลองซื้อใต้ดินเบิ่งถ้าเป็นโตจังซี่มันคือเป็นผีหัวหล่อนจังซี่นะ
อืมเทิงย่านเป็นผีหัวหล่อน
แม่นมันสิลอยเฮาเสียเงินจังซี่
เทิงย่านเพิ่นมาตัวมาหล่อน
บัดนี้เลาะใกล้สิออกอีกพุ่นละคันฟันอีก
ใกล้แล้วมันจังค่อยสิ
ค่ะ
เพราะว่าเลขออกงวดหนึงนี่คือฝันอยู่สองเที่ยเท่านั้น
เต้
บ่ฝันไปทั่วที่
แล้วก็แล้วเลย
แม่นบ่ฝันทั่วที่บ่
บ่
เมื่อไป
ฝันหยัง
บ้านนี้ก็สิ
ทุกที่ทั่วแดน
ถ้าฝันคือจื้อได้โลด
ย่าง บัดนี้คุณยายท่องดีนี่ก็สิย่างมาสอนความฝันสู่ยายตือฟัง
มาหากันเรื่อยเลย
มาหากันอยู่จังซี่ล่ะติ
พ้อกันกระทามกัน
พ่อมันก็ถามกัน
เพราะว่าคนฝันแม่นคือกันเด้
ก็ฟันนั่นสั้นหลาน
เอา งวดได้
จ้ะ
แต่ว่า
50ที่ว่าเขียนใส่ฝ่ามือแดงๆน่ะเนาะแม่ยายตรงกันแหมงวดตะปีกายนี่แหมตะปี
เงินเหรียญแดงครึ่งครึ่งแม่
จ้ะ
กายนี่เนาะแม่
เหรียญห้า
ค่ะ
เมื่อแต่ต้นปีเพิ่นบอกเมื่อที่ได้อันค่ะ
กลางปีต้นปีก็ถือกลางปีก็ถือเขา
นั่นล่ะ ฝันได้ตัว
ปุ่น
ก็ถือทุกงวดเลย
เดียวกันอีกเรามาสอนสู่ฟังเฮ้ยยายตัวเดียวกันอีกแล้วห้าว่าซั่น
อืม
เว้ากัน
จ้ะ ไว้ก็บ่เหลือแล้วที่ฝันตรงกันจัด
แม่นตรง
มันฟัน
ซะเลย
กัน
ตรงกันนะ
วันนี้ก็ตรงกันอีกบางหนึ่งหัน
นั่นแหละ
จ้ะ